ดงอะไรไม่รู้ แบบว่ากระโดดไป แบบว่า เห็นไหมคะที่พื้น อ่ะพี่ไก่จัดการหูเยอะมากหนึ่งสอง เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดี๋ยวหนูจะไปลง YouTube นะพี่ <laughs> อะไรพี่ไก่อัน
โอ้ยเหนื่อย
อันนี้ชื่อว่าอะไรคะวันนี้พี่ไก่ตั้งใจมากจะมาเก็บ
เหนื่อยค่ะตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงตุบตับตุบตับ
จะมาเก็บ
พาราโซมนะคะ
พี่ไก่มาเลือกดอกสวยๆเป็นตัวอย่างมาทางนี้พี่ไก่
โอ้ค่ะ
พี่ไก่มาทางนี้ก่อน
นี่ไงสวยตัวนี้ชอบ
โอเคนะ
กำลังกินเลย
พาราโซลหรือว่า ภาษาสวีเดนเรียกว่าอะไร
Stolt fjällskivling
อืม
เอาชื่อฝรั่งมาชื่อฝรั่งก็มี
หัวหัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
หัวมันจะเป็นแบบนี้แหละแบบที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ดูกันชัดๆ แต่พวกนี้มันมีเห็ดคู่เหมือนด้วยนะคะ ก็ต้องระวังหน่อย ตอนนี้ เราก็มาเก็บเห็ดนะคะ เราก็เอาตำราเข้ามาด้วย
เจออะไรล่ะ
แล้วก็เจอนี่
ชะดา
หืมแต่สีมันสีมัน
เหมือนไหม สีมันเข้มกว่าดูตัวนี้สิ
สีมันเออใช่ ทำไมมันสีเข้มกว่าเพราะว่ามันตากแดดเหรอ
มันคงเหมือนคนอะอาบแดดแล้วดำ
อืมเออพี่ให้พี่ไก่อธิบายลักษณะนิดนึง
นี่ วัดขนาดนะคะ
สูง หนึ่งร้อยแล้วหนึ่งร้อยแปดเจ็ดสิบแปดสิบ
มิล
มิลลิเมตร
พูดเป็นเซน
เออเท่าไหร่สิบเจ็ดเซนเนาะ
สิบเจ็ดเซน
สูงสิบเจ็ดเซน
อันนี้ ดอกนี้น่าจะ ไม่ถึงวันเพิ่งจะบานนี้เอง จุดสังเกตนี่ขา เป็นลาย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 เหมือนหนังงู โหบอกนี้ก็โดนแย่งกินหมดเลย เอาความลับมาเปิดเผย แล้วก็ ถอดแล้วนะ จะได้ดู ตรงนี้
ดูขาอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ชัดกว่าเห็นไหมมุมนี้ชัดกว่าเป็นลายๆแบบนี้
เป็นลายลายเป็นหนังงู
แล้วก็ที่
ตรงนี้วงแหวน
คอมีวงแหวนที่
มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหมคะ
อืม
นี่จุดสังเกต
อืม แล้วก็ขอดูใต้หมวกหน่อย
เขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่าหลายคนเลยแหละ บอกว่าอันเนี้ยกินสดๆได้แต่ไม่แนะนำนะเพราะมันไม่ย่อย กินเข้าไปแล้ว นุ่มๆนี่
ใต้หมวกเป็นเหมือนเกล็ด
เป็นคลีบ
เป็นครีบ ส
โอเค
ี
ขาวนวล
ขาว
กลิ่น กลิ่นเห็ด
อืม
โอเค
โอเคหนึ่งดอกแล้วพี่ไก่ก็ดอกนั้น
มันหัก
หักเพราะมันสูง
ทิ้งขาไว้ เห็นไหมคะ
แล้วเวลาเขากินเขากินขามันไหมอ่ะ
ก็อร่อยดีนะแต่ตรงนี้ไม่ต้องแข็งเกิน ทิ้งซะ เอาแต่พวกนี้ไป ก็ดูตรงนี้อู้ดูหลา ดูสิ สวยไหม
สวย
เนาะ อุ้ยเดี๋ยวความงาม อันหน้าพี่ไปเทียบ
Stolt fjällskivling เหรอ
yes
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า parasol นะคะ
The parasol ทำไมถึงเรียกว่า The parasol เพราะว่ามันเหมือนร่ม
เห็ดล่ม
เห็ดร่ม ถอนชุบ เห็ดร่ม
อืม
เห็ดร่ม เบลไม่ชอบ
อันนี้อร่อยพี่แก่ไปทำอะไรกิน
พี่ชอบเอาไปทอดกระเทียมพริกไทยผัดกระเทียมพริกไทยง่ายๆเหมือนเหมือน
แล้วรสชาติออกมาเป็นยังไงคะ
หนึบหนึบดีเหมือนเนื้อไก่เนื้อมันอร่อยดี
อืม
ต้อง
ค่ะ
ต้องชิมติด
บอกอีกครั้งหนึ่งขาลายๆแบบนี้แล้วก็มีวงแหวนที่อยู่ตรงคอ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
แล้วมันมันติดอยู่นั่นแหละแต่มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
เอามา วางเยอะๆคนที่เก็บไม่เป็น
แล้วก็ ตรงนี้เป็นครีบสีขาวๆแล้วก็
นี่
หัวเป็นอย่างนั้นแล้วดอกบานๆนี้อร่อยเหรอพี่
อร่อยค่ะ มันจะมีดอกบานๆดอกเล็กดอกดอกเล็กยิ่งอร่อยกว่า
ถ้าดอกเล็กอะ
ถ้าบานจนเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแล้วอ่ะเขาปล่อย
ไม่ให้เก็บมันไม่อร่อย
เขาปล่อยสปอร์ ไม่ต้องเก็บมาแต่อันนี้จะเก็บหมดแล้วนะไม่เกรงใจละ
อ๋อ โอเค
อุ๊ย
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของปี
ใช่
ที่ครั้งแรกของปีนี้ปีสองพันสิบสี่ที่พี่แกะออกมาตั้งใจมากสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทินสาธุ
ใช่แล้ว ส่งความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะ สาธุ
ทั้งหมดที่เห็นเมื่อกี้มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกเป็นเลขที่สวยงามนะคะเลขนำโชคสำหรับวันนี้
ยิปปี้
เก้าดอกก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้ว ต่อไปนี้จะเจอเห็ดหรือไม่ก็
ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ได้แล้วค่ะ เห็ดที่พี่แกบอกว่าอร่อยมากเอาไปผัดกระเทียมใช่ไหมแล้วพี่ไปใส่อะไรไปใส่
ผัดกระเทียมต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
แม่ต้มข่าเห็ดใส่ไก่
ต้มข่า
เห็ด
ใส่ไก่
เห็ดใส่ไก่
ต้มข่าไก่ใส่เห็ด
โน้ต้มข่าเห็ดใส่ไก่
โอเคต้มข่าเห็ดใส่ไก่
อืม
ก็เห็ดอันนี้ถ้าได้เยอะๆก็ตากแห้งไว้ได้ เหมือนกันก็แค่วางทิ้ง ไว้วางไว้บนผ้าสะอาดหรือวางไว้บนหนังสือพิมพ์แล้วก็ผึ่งมันไว้ ก็ตามเดิม
นี่วิธีการชำแหละ
วิธีการชำแหละ วิธีการเอากลับบ้าน
ตัด
ตัดตรงนี้
บางทีไอ้นี่นะคะมันจะแข็งเกินไป เคี้ยวแล้วเหมือนเอเหมือนเคี้ยวไม่กวาด เนี่ยเหมือนจะเป็นไม้เลยแต่เอาไปผ่ามันก็กินได้อยู่ ตัดแบบนี้นี่ตัดทิ้งซะดูสิเหนียวหนืดเห็นไหมทิ้งไว้ให้เป็นอาหาร เพื่อน สัตว์โลกตัวเล็กๆตัดคอซะ
ทำไมต้องตัดคอ
ได้ถือกลับง่ายๆไง
อืม มันจะได้มีพื้นที่
อันนี้ว่า เออโลจิสติกนะเข้าใจไหม
เวลา เวลาใส่ลงไปในตะกร้าหรือถุง
yes ถูกต้อง เอามายุย
อืม
thank you
พี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยดอกอ๋อดูสิเพิ่งโผล่เก็บไว้แล้วกันนะคะเอาไว้ให้เขา
ดอกใหญ่แล้วนะ
เน่ปล่อยให้เขาออกออกออกดอกยังน้อยอยู่ให้เขาปล่อยสปอร์ แบ่งแบ่งกัน
มันเยอะค่ะ
เนี่ยค่ะเรื่องของเรื่อง
พี่เขาเลยทำอารมณ์นี้ได้นะคะ <laughs> แบบว่าทีนี้คือวิดีโอสดมากนะคะ สดๆจากป่าเลยแล้วจะไม่มีการตัดต่ออะไรใดทั้งสิ้น แต่เมื่อกี้ถ่าย
ทำไม่ทำเป็นโลกสวย
แต่เมื่อกี้นี่ถ่ายไม่ทันที่พี่ไก่ก็เห็นแล้วแบบว่ากระโดดเป็นแบบว่าอะไรหนูน้อยหมวกแดง
ไม่ใช่เป็นไอ้นี่บอลิวูด
วอลลีบูทแบบว่ากระโดด สลับขายกแขน <laughs> นี่คือ
ดีใจจนบ้าไปแล้ว
วิธีเก็บนะคะ ตัด ขา
ทิ้งอย่างนี้
แบบนี้ แล้วก็ตัดหมวกเพราะว่าเวลานั้นมันจะได้ใส่ไปในตะกร้าแล้วมันไม่กินพื้นที่
อืมใช่แล้ว ใส่เอาขาไปก่อนแล้วก็เก็บเก็บไอเนี้ยทิ้งทิ้งซ้ำต้องไปบ้านด้วย
ปัดไหม
ปัดหน่อยก็ได้
วันนี้เอามีดพิการมา
เดี๋ยวอุตส่าห์มี อุตส่าห์มีแปรงไม่ปัดก็ยังยังไงอยู่ใส่ลงไปเอาปัดจากอันโน้นมาลงอันนี้ดูสิฉลาดไหมล่ะ
รีบค่ะตื่นเต้น <laughs> เห็ดครั้งเห็ดแรก
คนเรา เอ๊ะ ชุดแรกประจำปีโอ๊ยหักช่างมัน
ดอกใหญ่มาก
เห็ดเยอะ จะหักจะอะไรก็ช่างมันไม่ตื่นเต้น
น้องเบล
โซ่ นี่ ใส่ลงไป
ได้ทั้งหมดเก้าดอกสิบดอกตรงนี้อันนั้นพี่เขาไม่เก็บมันดอกเล็ก
ทำเป็นคนดี
อุ้ยดอกนี้ใหญ่มากเต็มตะกร้าเลยอ่ะ
มีศีลธรรม นี่
อันนี้ตะกร้ามาจากเมืองไทยนะคะหลายคนอาจจะคุ้นตาเพื่อนที่อยู่
นี่
อีสานให้ไว้
นี่
ส่วนตะกร้าที่ซื้อที่สวีเดนน่ะหูมันจะหลุดง่ายไอ้ตรงเนี้ยมันจะหลุดง่าย ก็ถ้าใครที่จะใช้เก็บคันยุหันก็ไม่แนะนำให้เอาตะกร้าพวกนี้ไปเก็บ เพราะว่าตะกร้าพังมาแล้วกลางป่ากันหลายคน ไปซื้อตะกร้าพลาสติกได้นะคะที่บิวเทียมานะคะตะกร้าแบบตะกร้าพลาสติกที่เขาใช้ช้อปปิ้งในร้านอาหารนะคะเวลาเราไปซื้อไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยใบละยี่สิบเก้าโคนสายรายงานมาว่าแบบนี้ นะคะคันยูหาน เท่าไหร่
สี่ห้าดอก
สี่ห้าดอก
พอเป็น
เราก็มีคันตะเลน
พอเป็นกระแสยา
สี่ห้าดอก เพราะว่าคันตะเลนมันมันหมดฤดูมันยังคะพี่เดือนสิงหา
ยังไม่หมดหรอกแต่คนคงเก็บกันไปหมดแล้วคันตะเร็วมีไปเรื่อยๆจนกว่าหิมะจะตกนั่นแหละที่นี่เก็บได้ถึงคริสต์มาสเลยถ้าไม่มีหิมะพี่เคยเก็บวันที่ยี่สิบสี่ธันวาด้วย
โอ้โห มันก็มีไปเรื่อยๆอืม
อืมถ้าอุณหภูมิถึงจุดเยือกแข็งเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าฤดูการเก็บเห็ด ในลูนสิ้นสุด
คิดว่าเป็นพันธุ์
นั่นใช่ไหมเหมือนสี
<laughs> ตกใจ อันนี้เป็นพาราโซนของพี่ไก่วันนี้
ตะเลน
ได้มาเก้าดอก แบบดอกใหญ่มากอะใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
อืม
อันนี้อายุเท่าไหร่นะแบบเนี้ย วันหนึ่ง
สองวันอย่างนี้สองวันมากที่สุด
สองวัน ถ้ามันกลมๆเมื่อกี้เนี่ยล่ะที่มันยังไม่บานอะวันหนึ่ง
ก็เพิ่งงอกเลยแหละอาจจะหกชั่วโมงด้วยมั้งอันเนี้ยวันสองวันมากที่สุด พอสองวันกว่าๆตรงนี้มันก็จะเริ่มเป็นสี
ตรงครีบมัน
น้ำตาล เอ่อเข้มๆหนอนเริ่มชัย นี่ขามันแยกออกมา
ขาลาย
ขาลาย
ดูแล้วอาจจะน่ากลัวบางคนคิดว่าจะเป็นเห็ดพิษ
ใช่ฝรั่งบางคนฝรั่งบางคนคิดว่าเป็นเห็ดพิษ
แต่ไม่ใช่
เพราะขามันลายถ้าเกิด
ค่ะมันดูน่ากลัวนะ
ขา ถ้าขาไม่ลายแบบนี้ไม่อย่าไม่ต้องเก็บมาบางทีมันจะมีสีขาวขาวนวลนวล ซึ่งอาจจะเป็นเห็ด อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าเขามีลายเป็นงูนะคะขาขาวก็ได้มีตัวอย่างบน ห้องเห็ดเรานั่นแหละ ลองศึกษาดู
อืม ถ้าขาไม่ลายนี่ ถ้าขา ไม่ลายนี่มันคือเป็นพิษเหรอคะ
มันเสาะกินแล้วมันเสาะท้องปวดท้องอ่ะ
ก็เป็นพิษอ่อนๆ
อ่า
แล้วก็มีนั่น บรูนซบ
รุนซบ ของใครไม่รู้พี่ไม่กิน